รุดฟานิสรอยนะครับออกมาชื่นชมนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทำให้สามารถเสมอกับเชลซี 1-1 นะครับแต่ก็บ่นเหมือนกันนะครับเสียดายที่ทีมไม่ชนะส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับรอยคีนเมื่อวานนี้วิเคราะห์ผ่านสกายสปอร์ตครับบอกว่านักเตะแมนยูชุดนี้ก็เป็นเพียงแค่นักเตะธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละครับ ย้อนกลับไปในเกมเมื่อวานนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป1-1ครับทั้งที่จริงๆแมนยูก็ได้ประตูออกนำก่อนครับแต่สุดท้ายก็โดนเชลซีตามตีเสมอ แล้วก็แบ่งกันไปทีมละ1แต้มนะครับซึ่งในเกมนะครับนักเตะของแมนยูไนเต็ดก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะอาเรียโดกานาโชแต่ก็ยิงพลาดเป้าไปเลยครับ โดยหลังจบเกมครับรุดฟานิสรอยครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าโดยรวมแล้วนะครับถือเป็นฟอร์มที่ดีมากนักเตะทำได้ดีมากและก็สู้สุดตัวในทุกจังหวะของสนามมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้เห็นแบบนี้โดยรวมแล้วนะครับจากโอกาสที่เราสร้างสรรค์ได้เราน่าจะทำได้มากกว่า1ประตูเพื่อจะเอาชนะให้ได้ในเกมนี้น่าเสียดายที่เราทำไม่ได้โดยรวมแล้วผมค่อนข้างผิดหวังอยู่บ้างที่เราไม่ชนะ มันเหมือนกับอารมณ์แบบรถไฟเหาะในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นมากมายงานของผมคือทำให้สถานการณ์ของทีมดีขึ้น นักเตะตอบสนองได้ดีมากเป็นสิ่งที่ต้องสร้างต่อไปในอีก2เกมข้างหน้าผมมาที่นี่เพื่อช่วยสโมสรในทุกๆด้านหลังจาก2เกมนี้เรื่องก็ยังคงจะดำเนินต่อไปและหวังว่าทุกอย่างจะออกมาดี มันเป็นเรื่องพิเศษที่ได้กลับมาที่เมืองและสโมสรอีกครั้งผมสนุกกับทุกนาทีเป็นอย่างมากผมพยายามแบ่งปันวัฒนธรรมของสโมสรวัฒนธรรมของเมืองและก็แฟนบอลนั่นเป็นส่วนสำคัญผมดีใจที่ได้แบ่งปันช่วงเวลาเหล่านี้ช่วยให้ผู้เล่นเข้าใจถึงจิตวิญญาณ ผมได้เห็นในสนามเมื่อวันพุธและก็วันนี้ด้วยนั่นคือรากฐานของการเติบโต และนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของฟานนิสรอยนะครับที่ เสียดายนะครับที่เมื่อวานนี้ทีมสร้างโอกาสได้เยอะนะครับแต่ไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้ครับแล้วก็บอกว่าพร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละครับ ส่วนทางด้านรอยคีนนะครับอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อวานนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตครับโดยรอยคีนก็บอกว่าเขาควรเซ็นสัญญาให้นานกว่านี้ทีมยังต้องการพัฒนาอีกเยอะอันนี้คือเป็นการพูดถึงรูเบน อโมริมนะครับพวกนายดูสิผู้จัดการทีมคนใหม่กำลังจะเข้ามาและทุกคนก็หวังว่าเขาจะดึงผลงานจากทีมชุดนี้ออกมาได้มากกว่านี้แต่ยูไนเต็ดทีมนี้ก็เป็นแค่เพียงทีมธรรมดาธรรมดาเท่านั้นสถิติทั้งหมดมันก็ยืนยันอยู่แล้ว เราพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าและก็ไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากพวกเขาได้ใช่พวกเขาอาจจะชนะในเกมนี้ได้แต่ก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะแพ้ด้วยเช่นกันซึ่งมันไม่ดีเอาซะเลย แม้แต่ตอนนี้ที่พวกนายดู ผมเกลียดที่จะพูดอะไรแบบนี้ แต่ทีมยูไนเต็ดทีมนี้เล่นได้น่าเบื่อมาก ขาดความมั่นใจในทุกๆโอกาสที่พวกเขามี มันน่าผิดหวังมากๆ พวกเขาเป็นทีมธรรมดาธรรมดาทีมหนึ่งจากมุมมองของผู้จัดการทีม และนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์นะครับของทางรอยคีนที่ออกมาแสดงอาการแบบเซ็งสุดๆครับกับนักเตะของแมนยูไนเต็ดในทีมชุดปัจจุบันนี้แหละครับ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์กันคนละแบบครับฟานนิสรอยก็ถือว่าประทับใจฟอร์มการเล่นของนักเตะนะครับที่ถือว่าดีขึ้นจากในยุคของเอริกเทนฮากแต่รอยคีนครับก็ยังคงมองว่ายังธรรมดาธรรมดามากสำหรับนักเตะในทีมชุดนี้ครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทสัมภาษณ์ของทั้งรุดฟานนิสรอยแล้วก็รอยคีนครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางนะครับของช่อง Ball Today ไว้ด้วยนะครับ